สวัสดีครับอ่าสมาร์ทอัปเดตวันนี้ที่ผมออกกำลังกายมานะครับ วันนี้ก็กิโลที่หนึ่งถึงกิโลที่หกที่เจ็ดนะครับ ก็ปวดขาขาเจ็บนะครับ ก็วิ่งอ่าจะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับหมายความว่าวิ่งกระเปกกระเปกไปนะครับ ก็ฝืนๆนะครับ แต่ก็ยังไงก็วิ่งได้นะครับ รู้ตัวเองอยู่นะครับเอ่อเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ วันนี้วิ่งที่สนามสุรคุณภูเก็ตนะครับ ก็อ่าอยู่ที่ สิบหก กิโลนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มวิ่งแบบเริ่มเป็นขนมแล้วนะครับ ก็หมายความว่าเพจไม่ได้เร็วมาก ก็เค้นเค้นไม่ได้เค้นเพจแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อวานวิ่งไปนะครับ ก็ ยี่สิบสอง กิโลนะครับผมแล้วก็วันที่วันที่ สิบเก้า นะครับ วันที่ สิบเก้า ก็ สิบห้า โลนะครับผมแล้วก็วันที่ สิบแปด นะครับ วันที่ สิบแปด กี่กิโลนะครับผมวันที่ สิบแปด สิบห้า บวกกับสามนะครับ เป็น สิบแปด โลนะครับ วันที่ เอ่อ สิบเอ็ด โลนะครับ เป็นวันที่ สิบเจ็ด นะครับผมตอนนี้ก็วิ่งไปหลายกิโลแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขนะครับ โอเค เรามาดูวันนี้เลยนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่อวันนี้ผมก็วิ่งเก็บเงินด้วยนะครับ แล้วก็เก็บเหรียญด้วยขุดเหรียญนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันนะครับ เพจวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็โรคขาก็ประมาณความยาวนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับ แล้วก็เพจประมาณนี้เลยนะครับ อกสี่สาม อกหนึ่งสี่ อกหนึ่งหก อกสองศูนย์ อกศูนย์แปด นะครับ แล้วก็ท้ายๆนะครับ สิบ โลขึ้นไปนะครับ ก็ ก็วิ่งแบบ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ได้เค้นเพจอะไรมากมายนะ ก็วิ่งไป ปกติจะวิ่งประมาณสัก สิบแปด สิบเจ็ด โลนะครับ พอดีตัวสับผมเนี่ยมือถือแบตหมดนะครับ แล้วก็มีแค่คา อ่า คามินนะครับ ทีนี้มือถือแบตหมดเพราะว่าอะไร เพราะว่าผม อ่า วิ่งเก็บเหรียญอยู่ ก็เลยมันได้แค่นี้ก็เลยต้องรีบกลับมานะครับ มิฉะนั้นวิ่งไปก็พันกว่าบาทหายไปเลยนะครับ โอเคครับ นี่คือวิ่งกันต่อไปนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ อ่า ส่วนหัวใจผมเริ่มดีนะครับ ดีขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ย เพจนี้คือแดงเถือกนะครับ แต่วันนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จากความแข็งแรงของร่างกายนะครับ คำว่าแข็งแรงเราบอกยากนะครับ หมายความว่าเราทนเพจนั้นได้นานแค่ไหน เมื่อวันหนึ่งเราทนได้แล้ว มันก็ไม่จำเป็นต้องไปทนแล้ว ก็เป็นเพจสบายๆนะครับ ยังไงก็สู้ต่อไปครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับผม